สวัสดีครับทุกคน Q LIKE ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ท่าเตียนนะครับ พาทุกท่านมาพบกับบรรยากาศของการรื้อถอนตลาดท่าเตียนในวันนี้ครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าตอนนี้ครับพื้นที่ในส่วนของตลาดท่าเตียนก็มีการรื้อสโล่งนะครับ ตามภาพด้านหน้าเลยนะ วันนี้ผมเองก็เลยมาเดินเก็บภาพบรรยากาศของตลาดท่าเตียน ให้ทุกท่านได้ชมว่ามีการรื้อถอนไปถึงไหนแล้ว และตำแหน่งที่จะมีการย้ายไปขายชั่วคราว จะย้ายไปอยู่ที่บริเวณไหน คลิปนี้ก็มีคำตอบเช่นกันครับ ส่วนจะมีบรรยากาศเป็นยังไง และการรื้อถอนในบริเวณนี้จะมีความคืบหน้าไปถึงขนาดไหน ยังไงมาชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ตอนนี้ผมอยู่ฝั่งตรงข้ามกับวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือว่าวัดโพธิ์นั่นเองครับ ซึ่งจุดนี้เองนะครับก็อยู่ในย่านท่าเตียน และจุดที่ผมอยู่ในจุดนี้นะครับ ด้านหน้าถ้าเราตรงไปก็จะพบกับท่าเรือข้ามฟากข้ามไปในฝั่งของวัดอรุณ ซึ่งตอนที่ผมมาถ่ายก็เป็นช่วงเย็นนะครับ แต่ว่านักท่องเที่ยวก็ยังเยอะอยู่เลยนะ ซึ่งตอนที่ผมมาถ่ายหางแถวก็ยาวเกือบจะถึงถนนมหาราชเลยครับเรียกได้ว่ายาวมากเลยนะ ซึ่งราคาค่าโดยสารก็จะอยู่ที่ 5 บาทนะครับสำหรับข้ามไปที่ฝั่งวัดอรุณ บรรยากาศบริเวณนี้ช่วงเย็นผมว่ายิ่งคึกคักมากเลยนะ ยังไงวันนี้ขอพักเรื่องนักท่องเที่ยวไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตในส่วนของการรื้อถอนตลาดท่าเตียนกันก่อนครับสำหรับอาคารที่อยู่ริมทางเท้าที่อยู่ริมถนนมหาราชก็ยังอยู่แบบปกตินะครับ ส่วนที่จะมีการรื้อถอนก็จะอยู่ภายในกรอบสีแดงที่ผมวงเอาไว้นะครับ แล้วก็ในกรอบสีเหลืองก็จะเป็นในส่วนที่อยู่ติดกับท่าเรือท่าเตียนโฉมใหม่ ส่วนในกรอบสีเขียวจุดนี้นะครับก็เป็นท่าเรือถัดไปเป็นท่าเรือวัดโพธิ์ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างเช่นกันครับ ตอนนี้ผมเข้ามาภายในตลาดท่าเตียนแล้วครับ ซึ่งบรรยากาศก็แตกต่างจากด้านนอกมากเลยนะ ด้านนอกนี่มีนักท่องเที่ยวเดินไปเดินมาเยอะมากเลยครับ พอเข้ามาด้านในจุดนี้นี่เงียบมากนะ เพราะว่าตอนนี้ก็มีการรื้อย้ายร้านในบริเวณนี้ออกไปหมดนะครับ ซึ่งครั้งที่แล้วที่ผมมาถ่ายในบริเวณนี้นะครับ ผมจำได้นะ ยังมีร้านขายพวกอาหารทะเลแห้งอยู่เลยครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ตามภาพครับ สำหรับตลาดท่าเตียนแห่งนี้ก็เป็นตลาดแห่งหนึ่งในแขวงพระบรมมหาราชวัง เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ด้านหน้าก็จะติดกับถนนมหาราช ด้านหลังนะครับ ฝั่งตะวันตกก็จะติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็ติดกับท่าเรือท่าเตียนแห่งใหม่ครับ โดยประวัติความเป็นมาของย่านนี้ก็มีมาอย่างยาวนานนะครับ ตั้งแต่สมัยยุคเริ่มต้นสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ โดยที่นี่ก็จะอยู่บริเวณด้านหลังของพระบรมมหาราชวัง ซึ่งในปัจจุบันท่าเตียนก็เป็นทั้งตลาดและสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียง และได้รับความนิยม มีทั้งร้านอาหารและร้านกาแฟเป็นจำนวนมาก โดยในสมัยรัชกาลที่ 5 ได้เริ่มมีการสร้างอาคารขึ้นมาอย่างเป็นรูปร่าง โดยวางแนวเป็นรูปตัวยูด้วยสถาปัตยกรรมแบบนีโอคลาสสิก และมีสินค้าที่หลากหลายมากขึ้น และกลายมาเป็นแหล่งค้าส่งแห่งแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ เช่นวัสดุก่อสร้าง เครื่องตัดหญ้า อะไหล่รถยนต์ ผักและผลไม้ น้ำตาล ลูกอมหรือทอฟฟี่ รวมไปถึงอาหารทะเลแห้งเป็นต้น และในสมัยรัชกาลที่ 6 ท่าเตียนมีสถานะเป็นตำบลชื่อตำบลท่าเตียน ขึ้นอยู่กับอำเภอพระราชวังหรือว่าเขตพระนครในปัจจุบัน โดยปัจจุบันอาคารพาณิชย์ตลอดจนบ้านเรือนต่างๆ ได้รับการบูรณะปรับปรุง โดยสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ในปีพ.ศ. 2556 ให้แลดูใหม่และสวยงามยิ่งขึ้น เช่นเดียวกับท่าช้างที่อยู่บริเวณใกล้กัน ก็ได้มีการปรับปรุงทั้งสิ้น 55 คูหา ตอนนี้ผมเดินมาถึงบริเวณของท่าเรือท่าเตียนโฉมใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่เปิดให้บริการนะครับ เขาก็มีการปิดกั้นเอาไว้นะบริเวณด้านหน้าทางขึ้น ซึ่งผมเองก็เลยไม่ได้เดินเข้าไปครับ แต่ว่าก็จะเห็นถึงความคืบหน้าอย่างมากนะสำหรับท่าเรือแห่งนี้ ส่วนตัวผมคิดว่าก็น่าจะเสร็จแล้วแหละ แต่ยังไม่เปิดให้บริการครับ ยังไงถ้าเปิดให้บริการเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมอย่างแน่นอนครับ ครั้งที่แล้วที่ผมมีโอกาสเดินมาถ่ายที่บริเวณท่าเรือท่าเตียนแห่งนี้ บริเวณด้านซ้ายมือจุดนี้นะครับที่เห็นเป็นแนวขั้นบันไดก็จะมีการปิดกั้นเอาไว้ตลอดแนวเลยนะเรียกได้ว่าแดดก็ไม่สามารถส่งทะลุมาถึงบริเวณตึกแถวในจุดนี้ได้เลยครับแต่ตอนนี้ก็เปิดให้บริเวณนี้ดูโล่งมากนะแต่ยังไม่เปิดให้ขึ้นไปใช้งานในส่วนของตัวท่าเรือครับ ถ้าเรามองจากมุมนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็น่าจะเห็นด้วยนะที่บริเวณนี้จะมีการรื้อถอนจะมีการปรับปรุงให้ดูดีขึ้นเพราะว่าตัวท่าเรือนี้ก็ใหม่เอี่ยมเลยนะครับแต่ว่าบริเวณด้านข้างดูแตกต่างกันมากเลยครับซึ่งตอนที่ผมเดินมาถ่ายในจุดนี้ในบริเวณนี้เองก็ไม่มีใครอาศัยอยู่แล้วนะครับจะมีสายไฟระยงระยางห้อยลงมาเยอะเลยครับ บริเวณด้านหน้าในจุดนี้ก็จะมีกลิ่นฉี่ค่อนข้างแรงมากเลยครับ สำหรับใครที่เดินผ่านไปผ่านมาในบริเวณนี้นะครับก็จะมีป้ายประกาศติดเอาไว้นะครับในส่วนของการปรับปรุงซึ่งก็จะเป็นป้ายที่มีขนาดค่อนข้างที่จะเล็กครับแล้วก็ข้อมูลรายละเอียดค่อนข้างที่จะน้อยนะซึ่งข้อมูลในป้ายประกาศนะครับเขาได้บอกไว้ว่าประกาศพื้นที่บริเวณนี้อยู่ในความดูแลของสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์และอยู่ระหว่างรอการปรับปรุงห้ามบุคคลใดเข้ามาบุกรุกครอบครองใช้ประโยชน์หรือกระทำการรบกวนสิทธิโดยประการอื่นใดหากฝ่าฝืนสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์จะดำเนินคดีทั้งทางอาญาและทางแพ่งตามกฎหมายต่อไปส่วนนี้ก็คือข้อมูลรายละเอียดในป้ายประกาศที่เขาติดเอาไว้ภายในตลาดท่าเตียนนะครับ หลังจากนี้ก็ติดตามความคืบหน้าต่อไปนะครับ ว่าพื้นที่ในบริเวณนี้จะถูกพัฒนากลายไปเป็นแบบไหน ยังไงก็ติดตามครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ชมเป็นระยะกันแล้วกัน ก่อนที่จะจบคลิปในวันนี้นะครับ ผมเองก็จะออกไปอัปเดตในส่วนที่เป็นตลาดชั่วคราวนะครับของตลาดท่าเตียน ซึ่งจุดนั้นเองก็จะอยู่บริเวณทางที่จะเข้าไปที่ท่าเรือข้ามฟากครับ ซึ่งถ้าใครผ่านมาบริเวณท่าเตียนนะครับ ก็จะเห็นว่าจุดนั้นเองก็จะเป็นเหมือนที่จอดรถขนาดใหญ่ บริเวณนั้นแหละครับก็มีการทำเอาไว้นะครับ เป็นพื้นที่ชั่วคราวนะ ด้านหน้าจุดนี้นะครับ ด้านขวามือ แต่ละร้านในบริเวณนี้ก็จะมีเลขติดเอาไว้นะครับ ซึ่งเท่าที่ผมดูก็ปิดแล้วทุกร้านเลยครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นที่ไหน เป็นโครงการอะไรก็รอลุ้นกันได้เลยครับ ถ้าคลิปนี้นะครับมีอะไรผิดพลาดไปผมขออภัยด้วยครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ Q LIKE สาระความรู้ความก้าวหน้าของประเทศไทย สวัสดีครับ